เชสฟาเบกัสขอลุยเองนะครับพร้อมเผชิญหน้าคุยตัวตัวเพื่อหวังดึงเควินเดอบรอยน์เข้ามาร่วมงานด้วยกันครับกาโชแมกาโต้ครับสื่อดังของอิตาลีเองออกมาเปิดเผยนะครับว่าโคโมของกุนซือเชสฟาเบกัสเตรียมเดินหน้าเข้าเจรจากับยอดมิดฟิลด์เท้าช่างทองที่ยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั่นก็คือตัวของเควินเดอบรอยน์นะครับที่เตรียมนับเวลาถอยหลังกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยสื่อเจ้าดังกล่าวเนี่ยเปิดเผยนะครับว่าแข้งวัย สามสิบสาม ปีรายนี้รู้จักกับเชสนะครับและก็เชื่อว่าจะมีการพูดคุยกันแบบเบื้องต้นถึงการย้ายมาเล่นในลีกอิตาลีนะครับเพราะว่าเป็นลีกที่เจ้าตัวนั้นไม่คุ้นเคยครับหลังจากที่เคยค้าแข้งอยู่กับทางเชลซีเบรเมนวอล์ฟบวกและแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงเท่านั้นไม่นับรวมกับในลีกเบลเยียมนะครับขณะเดียวกันครับกับทางโคโมเองเนี่ยพวกเขาเองก็ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากมีการเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดในฤดูกาลนี้แล้วก็กำลังจะอยู่รอดอย่างปลอดภัยบนเวทีเซเรียอาได้สำเร็จด้วยนะครับและหลังจากนั้นเองพวกเขาก็เริ่มที่จะมองถึงแผนงานเสริมทัพในช่วงซีซั่นหน้าและหากได้ตัวของเควินเดอบรอยน์เข้ามาจริงๆเนี่ยรายล้อมรอบตัวของเควินเดอบรอยน์เองก็จะมีเพื่อนร่วมทีมที่คุ้นเคยอย่างราฟาเอลวาราน เปเป้เรนา อัลเบโต ดอสเอนา อัลเบโต โมเรโน เอมิล อูเดโร อันเดรีย เบลอตติ นิโก้ ปาส มาร์ค โอลิเวอร์ แคมป์ เซอร์จิ โรเบโต และเดเล อัลลี่ รวมถึงกุนซืออย่างเชสฟาเบกัสด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่เต็มไปด้วยแบบพวกอายุเยอะแล้วก็ของเหลือของใช้อดีตผู้เล่นชื่อดังของหลายๆทีมเข้ามารวมด้วยกันนะครับและผู้ชมเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับถึงเรื่องนี้แต่เรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นแค่ข่าวลือนะครับเพราะว่ามันคงยากอยู่แหละที่จะดึงตัวของเควินเดอบรอยน์เนี่ยมาอยู่กับทีมที่ถือว่าค่อนข้างที่จะเล็กระดับแบบเล็กมากเลยนะครับของทางอิตาลีอ่ะยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ